รีวิวแกะกล่องแบบละเอียดกับดิลโด้ลูกตุ้มที่เป็นทั้งดิลโดและ Vibrator ในตัว รหัส B หนึ่งเก้าแปด จากแบรนด์ SEXBOX เปิดกล่องออกมานะคะ ด้านในกล่องจะมีตัว Vibrator คู่มือการใช้งานและสายชาร์จมาให้ค่ะ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะคะ กดปุ่มเปิดค้างไว้ สาม วินาทีค่ะ จะมีสัญญาณไฟขึ้น และตัว Vibrator จะเริ่มการทำงาน กดอีกครั้งเพื่อเปลี่ยนฟังก์ชัน มีให้ใช้มากถึง สิบ step เลยค่ะ และเมื่อใช้งานเสร็จหรือว่าต้องการจะปิดนะคะ ก็แค่กดปุ่มค้างไว้ สาม วินาทีค่ะ ตัว Vibrator จะหยุดการทำงานทันทีค่ะ วิธีการชาร์จไฟนะคะ ให้เสียบสายชาร์จเข้ากับรูใต้ห่วงตรง Vibrator ชาร์จหนึ่งครั้งจะใช้เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ และเมื่อชาร์จแบตเต็มนะคะ จะใช้งานได้นานต่อเนื่อง หกสิบ นาทีค่ะ ขนาดและความยาว ความยาวทั้งหมด หกจุดสอง นิ้ว รอบวง สามจุดสอง นิ้ว และน้ำหนักของตัวสินค้านะคะ จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กรัมค่ะ เป็นอีกรุ่นที่มีน้ำหนักเบามากๆค่ะ สั่งซื้อ B หนึ่งเก้าแปด ตอนนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท และทางร้านจะมีของแถมเป็นเจลหล่อลื่นขวดใหญ่ สองร้อยมิลลิลิตร มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท พี่ๆสามารถติดตามอัปเดตโปรโมชั่นก่อนใครได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท morhum ดอท คอม ร้านเราคัดแต่ของดีมีคุณภาพมาให้คุณลูกค้าเสมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ